สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะเราจะลองมาดูวิธีการกำหนดหมายเลข IP address นะครับจากทุกที่เนี่ยเราอาจจะได้รับหมายเลข IP address จากอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเราเตอร์นะครับหรือว่าจะเอาคอมไปใช้ในโรงแรมในโรงเรียนต่างๆเนี่ยเวลาเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะได้รับหมายเลข IP เลยนะฮะแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องกำหนดค่าหมายเลข IP นะครับหรือบางทีก็เรียกกันว่า Fix IP นะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อเครือข่ายเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราต้องการกำหนดนะครับ เรามาดูวิธีการกำหนดค่าหมายเลข IP address ใน Windows 11 กันนะครับ วิธีแรกนะครับก็เหมือนกับวิธีการเข้าไปดูหมายเลข IP นะครับ ก็คือเราเมาส์มาชี้ที่ Connection ทางด้านขวามือนี้นะครับ คลิกขวาเลือก Network and Internet Setting นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของการ Connect อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลือกคำว่า property ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นเรื่องของการแสดงเหมือนตรงนี้จะเหมือนการดู IP address เลยนะครับ แต่ว่าที่เราจะเข้าไปแก้ไขนะครับ ให้ดูคำว่า IP assignment นะครับ ตรงนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เป็น automatic DHCP ก็คือการรับหมายเลข IP มาโดยที่เราไม่ได้กำหนดเองนะครับ ก็ตัวอย่างนี้ก็เป็น 192.168.1.102 นะครับ กรณีที่เราต้องการปรับ IP address เองนะฮะ ก็กดคำว่า edit ตรงหัวข้อ IP assignment ตรงนี้นะครับ ปั๊บนะฮะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเลือกโหมดก่อนนะฮะว่าเราจะไม่เอาใช้วิธีการรับ IP address นะครับ ก็ต้องเลือกเป็นแบบ manual นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของหมายเลข IP นะครับ ว่าจะเอา IP เวอร์ชัน4 หรือเวอร์ชัน6 นะครับ โดยทั่วไปเราก็จะเป็น IP เวอร์ชัน4 นะครับ ก็เป็น on ไปนะฮะ แล้วเราก็ระบุหมายเลข IP เลยครับ สมมุติว่าเราต้องการเป็น 202.15.6 แล้วก็จุด25นะฮะ เราก็ใส่เลขหมาย IP ไปตามนี้เลย แล้วก็ใส่ subnet mask นะครับปกติก็ class C ก็ 25.25.25.0 นะครับเนาะเราก็กด save ไปนะครับรอสักครู่นะฮะ ตอนนี้จะเห็นว่าลักษณะของการเชื่อมต่อเนี่ยของเราเนี่ย IP address นะครับ ก็จะเป็น 202.15.6.25 แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์เราอาจจะมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราไปกำหนดหมายเลข IP address เป็นแบบที่เรากำหนดเองแล้วครับ จะสังเกตว่าคอมพิวเตอร์เครื่องของครูเนี่ย ตอนนี้มันก็เลยเปลี่ยนไปเป็นโหมดต่อกับ Wi-Fi แทนนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าในการเชื่อมต่อตรงนี้ ถ้าเราเซต IP เป็นวงแลนหรืออะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะสามารถเชื่อมต่อแบบใช้สายได้ละ ในลักษณะของแลนนะครับเนาะก็มี IP ตามที่บอก อันนี้คือวิธีที่1นะครับเรามาปลดก่อนนะครับ คือบางทีเซต IP แล้วทำแลบทำอะไรแล้วเนี่ย กลับไปบ้านใช้เน็ตไม่ได้นะ เราต้องปลดการเซต IP ก่อนนะครับ ต้องเป็น DHCP เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือกลับมาเป็นแบบเดิมนะ ก็คือรับ IP address เห็นไหมต่ออินเทอร์เน็ตละนะครับ การกำหนด IP อาจทำให้ อินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานที่บ้านอยู่อะไรอย่างนี้อาจจะต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไปกำหนดเลข IP นะ ฉะนั้นเนี่ยใครกำหนดเลข IP เพื่อ ทำแลบทำอะไรเสร็จแล้วก็เซตคืนด้วยนะครับ คืน IP มาเป็น DHCP ด้วยนะครับ ไม่งั้นก็จะ เอาไปต่อที่บ้านเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ เอาละฮะนี่คือวิธีที่1นะครับ วิธีที่2นะครับ วิธีที่2นะ เรามาดูวิธีการกำหนด IP นะครับ ก็คือ เข้าไป search นะครับ พิมพ์ว่า view network connection นะครับ view network connection ตรงนี้จะใช้กับ Windows 7 Windows 8 ขึ้นไปได้นะครับ หลายคนคงจะคุ้นเคยหน้าตาแบบนี้ดีนะครับ ว่ามันเป็นหน้าตาที่แบบคลาสสิกนะ เคยเข้ามาหน้าตาแบบนี้บ่อยๆนะครับ เราก็ดูว่าตอนนี้เราต้องการเชื่อมต่อ เครือข่ายเนี่ยโดยใช้สายของ อุปกรณ์การ์ดแลนตัวไหนนะครับ อย่างของเครื่องตัวอย่างนี้ก็คือ Ethernet 2 นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ ซึ่งบางคนก็บอกว่า คล้ายๆกับดู IP เลย ก็คือดู IP เราจะกดตรง Detail อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่เห็นไหม อันนี้คือ IP นะครับเลขนี้เลขนี้นะฮะ IPv4 address นะครับ เอาละฮะ เราจะลองกำหนดหมายเลข IP เองตามต้องการนะครับ เพื่อที่จะไปเซตในการเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ เราก็จะมาที่ property ตรงนี้นะครับ properties ตรงนี้นะครับปุ๊บ ตรงนี้ก็เลื่อนหน่อยนะฮะ เราจะกำหนดแบบ IPv4 นะ มันมีเวอร์ชัน4 กับเวอร์ชัน6 นะครับ ส่วนใหญ่แล้วในเครือข่ายองค์กรขนาดเล็กเนี่ยมักจะนิยมใช้เป็น IP เวอร์ชัน4 นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ นะฮะ ย้ำนะครับว่าคลิกที่ Internet Protocol เวอร์ชัน4 นะครับ TCP IP v4 นะครับ คลิกตรงนี้ก่อนแล้วก็กด Property นะครับ จากนั้นครับ ถ้าเรา สถานะปกติเนี่ย มันจะเป็นคำว่า obtain an IP address ก็คือรับหมายเลข IP มาปกตินะครับ แต่ถ้าเราต้องการกำหนดเองเนี่ย เราก็กด use the following IP address แล้วก็ใส่เลขแบบ IPv4 นะครับ สมมุติว่า ต้องการเป็น 10 นะครับ 10.0.5.99 อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น IP address ในกลุ่มระดับถ้าเทียบเป็นคลาสเนาะเรียกว่า class A นะครับทำให้ Subnet Mask Auto เนี่ยก็จะเป็น 255 ตัวเดียวนะฮะ ก็ลองดูนะครับ สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับ class IP address ได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้จะสังเกตว่า network ของเราเนี่ยมีการตั้ง IP เป็น 10.0.5.99 แล้วนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายของเราได้แล้ว แต่เนื่องจากคอมพิวเตอร์ตอนนี้ ของครูเนี่ยมีการต่อเครื่องเดียวแล้วก็มีการต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ คอมก็เลยเปลี่ยนโหมดว่าเอ้ยตอนนี้มันต่อสายแลนแล้วมันเล่นเน็ตไม่ได้เนี่ยมันก็จะดีดไปต่อกับ Wi-Fi โดยอัตโนมัตินะครับ สังเกตดูนะฮะ เราก็สามารถกดยกเลิกต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ถ้าต้องการเชื่อมต่อแลนจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบ ตอนนี้ไม่ได้มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นะฮะกดให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ IP address ก็จะเป็น IP address แบบที่เรากำหนดไว้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 ก็คือการกำหนด IP address เหมือนกันนะครับ แต่วิธีแรกเนี่ยที่กดตรงนี้มันจะใช้กับ Windows 11 Windows 10 นะครับ หน้าตาอาจจะมีความแตกต่างไป ส่วนหน้าตาแบบนี้ นะฮะ ก็จะคลาสสิกเลยครับ ตั้งแต่ Windows 7 มาเลยนะ ก็อยู่ที่ความถนัดของ ผู้สนใจนะครับ ว่าจะชอบกำหนดแบบไหนนะฮะทำได้ 2 โหมดนะฮะ ซึ่งไม่ว่าจะกำหนดแบบไหนเนี่ยก็มีผลถึงการเปลี่ยนแปลงค่า IP address เหมือนกันนะครับ เอาละฮะ ทีนี้สมมุติว่าเราทำแลบทำอะไรเสร็จแล้ว เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยเราไปต่อเน็ตที่บ้านเสียบสายแลนเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องปลด IP ที่เรากำหนดไว้ก่อนนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้ามาอย่างนี้นะครับ นะฮะก็มา property เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Internet Protocol เวอร์ชัน4 ถ้าใครใช้เวอร์ชัน6 ก็ไปเซตที่เวอร์ชัน6 นะครับ กดให้ดูก่อนนะฮะเวอร์ชัน6 จะมีการแบ่งช่วงที่เยอะกว่านะครับ ก็มีประมาณ 6 หลักนะครับ4ก็ 4 หลักนะฮะ อ่ะแล้วก็ ไม่ต้องลบนะฮะ คือกดอย่างนี้ไปเลย obtain an IP address automatically นะครับ ตรงนี้เลยกดโอเค นะฮะ จากนั้นก็กด close แล้วก็กด close นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกลับมาละ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ IP ก็เป็น 192.168.1.12 ตอนนี้มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างของการกำหนดค่า IP address ให้กับ คอมพิวเตอร์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ วิธีแรกเหมาะกับ Windows รุ่นใหม่ๆหน่อย วิธีที่ 2 ก็ใช้กับ Windows รุ่นเก่าได้นะครับ แต่ว่า ฝึกควรจะฝึกทั้ง 2 วิธีนะครับ เพื่อความคุ้นเคยแล้วก็เอาไปแก้ไขสถานการณ์ที่เขาใช้ระบบ Windows ที่แตกต่างกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ